สิบแล้วมันหรือหรือแปดสิบเก้าท่านปล่อยทุกอย่างเลยนะปล่อยความรับผิดชอบเกี่ยวกับพระเนนอะไรก็อะไรประคองเฉพาะตัวของท่านก่อจะไม่ไหวอยู่แล้วโดวยใช้แบบหักวกตาบอดเรื่อยๆแปลใครจะปฏิบัติ พอปฏิบัติใครขี้เกียจกับทขี้เกียจใคาจะเป็นยังไงท่านก็ปล่อยไปหมดแต่ท่านจันมั่นเวลาแกเข้ามาริงท่านก็ยังรู้สึกมีปล่อยแต่ไม่ได้ปล่อยมากเพราะนิสัยท่านเช้มุ่ดกวดขันมาดั้งเดิมเดี๋ยวก็คลั่งเองแม้เต่นั่นก็ยังพอทราบได้ว่าท่านลดลงมาก วันนี้พวกเราได้ไปดูสถานที่ที่พระกรรมฐานผู้มุ่งอัดมุ่งทำท่านอยู่บำเพญแต่ถ้าว่าไม่มีโอกาสไปเที่ยวดูให้ทั่วถึงก็จะดีนี่เราไปเห็นไม่ทั่วถึงก็ก็จะมีอยู่มากน,นี้พวกที่ไปดูทั่วถึงก็มีที่เช่นนั้นแหละเป็นที่ ค่ากิเลสพูดง่ายไ,ไม่ใช่เป็นที่กิเลสฆ่าคนนอกจากคนจะยื่นไม้ไปให้กิเลสมันตีเอาพระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ในที่เช่นนั้นพระสาวกทั้งหลายส่วนมากอยู่ในที่เช่นนั้นแทบทั้งนั้น มาพกุกพลานรุ่นวายข่อควรเจ้าของและทำคนอื่นให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปด้วยเจนกลายเป็นศาสนาควรบ้านควรเมืออย่างที่เป็นอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้ท่านห้ามหันกับกิเลสทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนนี่เป็นงานของพระผู้ที่จะฆากิเลสให้ตาย คลายขี้เลให้หลุดรอยไปจากจิตใจจริงๆท่านปฏิบัติอย่างนั้นถ้าพูดถึงเรื่องอาหารแล้วก็แัล้นแก้นกันดานอยู่มากแต่สําคัญที่พระกรรมฐา,านท่านไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ท่านมีอะไรท่านพอยงังชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นพอความมุ่งมั่นท่านอยู่กับอัดกับธรรมคือการประพฤติปฏิบตัติวันหนึ่งคืนหนึ่ง มีความเพียรเป็นหลักเกณฑ์แห่งความเป็นอยู่ของพระผู้ปฏิบัติอยู่ในถานที่เช่นนันไม่ได้คิดอะไรให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเป็นเครื่องของควรตัวเองซึ่งเป็นการสั่งสมที่เ็สขึ้นมาในขณะนั้นๆด้วยพูดกันก็รู้เรื่องกันง่ายเพราะพร้อมที่จะรู้อยู่แล้ว เกี่ยวกับความสนใจมีมากนั่งอยู่ก็เป็นความเพียรยืนเดินนอนเป็นความเพียรเป็น,นตลบเรื่องสติมันตั้งขึ้นมาเองเมื่ออยู่ในสถานที่ควรตั้งไม่ควรประมาทประมาทได้อย่างไรแต่นั่นก็ยังพอทำเนาสถานที่ เยี่ยมกว่านั้นยังมีคำว่าเยี่ยมมีทั้งเสือทั้งช้างนะสัตว์ป่าไม่ต้องพูดเสือมีที่ไหนสัตว์ป่าจะมีที่นั่นเพราะพวกนี้อาศัยกินสัตว์เนื้อสัตว์เป็นอาหารที่เช่นนั้นแหละเป็นที่ประมาทไม่ได้กลางวันกลางคืน ต้องมีสติตลอดเวลาความมีสติตอยู่นั่นแหละคือความมีความเพียรแต่ต้องเป็นผู้เอาจริงเอาจังถ้ายังมาหึงมาหวงไงสกลราคาอยู่ความหึงหวงนั่นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดความกลัวให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา แทนที่จะเป็นการแก้กิเลสจะเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมาเพราะความตัวเป็นเหตุนั้นแล้วก็เป็นความทุกข์ขึ้นมาถ้าอย่างนั้นไปไม่รอดต้องเด็ดขาดถึงคราวเด็ดต้องเด็ดถึงคราวจะเอาลมผ่อนผันบ้างก็มีแต่มีด้วยตามตามเหตุผลไม่ใช่มีเฉยๆถึงเวลาเด็ดก็ต้องเด็ด ด้วยเหตุผลเหมือนกันเวลาไปอยู่ในที่เช่นนั้นแล้วพูดตามภาษาของเราโลกๆอย่างสบายๆนั้นมันเหมือนกับเป็นพระรอรหันต์น้อยๆอ์หนึ่งขึ้นมากิเรศไม่มีตัวใดแสดงมันหมอบไปหมดแต่เพราะออกมาจาก ที่เะน,นั้นแล้วมันก็กางเล็บเริ่มกางเล็บขึ้นมาเยตะปกเจ้าของนั่แหละกางเล็บขึ้นมาแล้วตะปบเจ้าของกัดเจ้าของนั่แหละไม่กัดผู้อื่นผู้ใดะก่อนอื่นถ้าอยู่ที่ฉะน,นั้นหมอบหมดความโลภความโกรธความลามมงราคะโทระัพหะมันหมอบไปหมดสบายยิ่งการเสียสะละ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายมอบไว้ในคติธรรมดาทั้งหมดเรามีความมุ่งมั่นต่อความจริงคือธรรมเท่านั้นส่วนร่างกายจิตใจจะสลายไปเมื่อไหรก็มอบไว้ตามคติธรรมดาในหลักกรรมท่านสอนไว้แล้วไม่น่าสงสัยถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องเชื่ออย่างนี้เราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใครคิดตักลงไปตรงนั้น ความกลัวทั้งหลายก็ค่อยหายไปหายไปรับลงไปจริงๆแล้วเป็นการเสียสละอยู่ภายในตัวทุกอียบททีนี้ไปอยู่ไหนไปได้หมดเดินไปได้ก็เป็นเหตุให้เราทราบถึงเรื่องความรักความสงวนความหงึงหวงในร่างกายนี้มันเป็นสาเหตุที่จะให้เกิดความทุกข์ไม่ใช่น้อยๆความทุกข์มากทีเดียว พอสละจะ้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปอยู่ไหนก็อยู่ได้มันเหมือนผ้าขี้ริ้วหลังคืนดึกสงัดขนาดไหนลงเดินจงกรมยิ่งเพลินอยู่นั่งอยู่ไหนนั่งได้หมดเพราะว่าในมอบหมดแล้วนี่เป็นก็เป็นตาก็ตายอยู่คนคนเดียวนี่ไม่ได้จะเป็นที่ไหนถึงการถึงเวลามันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอุดเือสบาย อยู่บนไม้ชายเขาอย่างนี้นก็สบายมีแต่ความเรื่องเ่ิงบัทชงงานในธรรมที่ตนมุ่งมั่นและตนมกาลังบําเพ็ญอยู่นั้นเท่านั้นสมาที่ไม่ต้องถามแลเรื่องความสงบของใจนั่นนะ่ะเมื่อมีสติมีการควบคุมอยู่เสมอมันสงบเองแล้วสงบแบบไหนนิสัยของเราเป็นยังไงใจของเราสงบได้ด้วยวิธีใด สมบในลักษณะใดมันบอกในตัวเพราะมันเป็นอยู่กับตัวเราตามลักษณะนั้นๆที่ขึ้นอยู่กับนิสัยพิจารณาอะไรมันทะลุป,ปลุกปลอมไปหมดมันฉลาดเองคำว่าฉลาดนี่มันฉลาดแก้ตัวเองเพราะความโง่มันอยู่กับเรา ความฉลาดก็เกิดขึ้นในกับเรานี้และแก้วความโง่ของเราเองความโง่นั้นเป็นฝ่ายสม,มุทัยในสัตว์จะทำทั้งสี่ความโง่เป็นฝ่ายสม,มุทัยผิดทุกขึ้นมาให้เกิดความเดืดร้อนแก่เราความคิดนั่นแหละเป็นสม,มุทยัยความคิดความปรุงสัญญาความมั่นหมายต่างๆสังขารประเภทหนึ่งเป็นสังขารฝ่ายแก้ อุบายวิธีที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ความโง่นั้นท่านเรียกว่ามรคนะก็เป็นสังขารเหมือนกันแต่สังขารฝ่ายมรคเมื่อมีมากมันก็มีกําลังมากแก้ไปได้โดยลำดับลำดับนี่ยการเจริญมากเจริญที่ไหนก็เจริญที่ใจถ้าจะทำอันหนึ่งเหมือนกันมนะ แก้ไปได้ที่ไหนนิโรธคือความดับทุกข์มันเป็นผลพลอยได้จากมรรคผู้เป็นผู้ดับทุกข์แก้ทุกข์นี้ต่างหากไม่ใช่นิโรธจะทําหน้าที่ของตัวเองโดยไม่เกี่ยวข้องกับมากเลยความจริงก็เหมือนกับความอิ่มนั่นแหละความอิ่มมันทําหน้าที่อะไรการกินต่างหากเป็นผู้ทําหน้าที่กินไปมากน้อยความอิ่มก็ปรากฏขึ้นมามเรื่อยๆจนกระทั่งอิ่มเต็มที่เพราะ การกินเป็นสำคัญแล้วการแก้กิเลสเป็นการทํางานกิเลสดับไปเพราะการแก้ได้มันก็ท่านก็ให้ชื่อว่านิโรธความกินเป็นครึ่งเป็นธรรมชาติที่สืบเนื่องมาจากมากเป็นผู้ถําขึ้นมาไม่ใช่วานิโรธจะต,ต้องทําหน้าที่ของตัวเองอย่างหนึ่งโดยไม่เกี่ยวข้องกับมากมากทําหน้าที่อันหนึ่งต่างหากเป็นคนละชิ้นละอันอย่างนั้น มันเป็นความเกี่ยวเนื่องกันในสัจธรรมทั้งสี่หากูดตามความจริงของผู้ปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นมันเกี่ยวโยงกันไปหมดเช่นทุกข์ให้พึงกําหนดรู้ท่านบอกทําไมจะไม่รู้เราไม่ใช่คนตายทุกข์เกิดขึ้นทางกายหรือทางใจมันก็รู้ด้ยวยกันทุกคนอุบายวิธีการที่ท่านสอนท่านก็บอกไว้อย่างนั้นสมุทัยให้พึงแก้พึงงาพึงถอน ถึงระงับดับมันด้วยมากมากคน่าพึ่จเจริญคำว่าจเจริญก็คือจเจริญความภาคเพียรเพื่อจะให้สติปัญญาเกิดขึ้นนั่นเองเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้น,นมากน้อยก็เพื่อจะแก้กิเลสโดยถ่ายเยวเท่งนง้นแก้กิเลสได้มากน้อยเพียงไรทุกข์ก็ดับไปดับไปเพราะอํานาจของการแก้กิเลสไม่ใช่ทุกข์จะไปทําหน้าที่ของตัวโดยลําพังซึ่งไม่ต้องอาศัยมากเลยอย่างนั้นไม่ได้ มันเกี่ยวโยงกันหนังนี้แต่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธวิสัยต้องแยกแยะให้เห็นทุกแง่ทุกมุมน,นี้เราไม่เข้าใจาก็เลยไปกระจาาก,กันออกเป็นเหมือนกับแบบแปลนแผนผังของบ้านของเดือนทุกต้องทําหน้าที่กําหนดทุกแล้วจึงจะไปละสมุทัยยะายไปเจริญมากจะไปทํานิโรธให้แจ้งนี่ เป็นคนละภาพเป็นคนละอยา่างเสียวันยั่งค่าตลอดตายก็ไม่เห็นเหตุเห็นผลอะไรจากการบําเพ็ญการปฏิบัติแบบนี้เลยเพราะทำหนอนนี้เป็นความเกี่ยวเนื่องกันเพราะทุกเกิดขึ้นมันมีสาเหตุเป็นมาอย่างไรมันถึงทุกข์นั่นความว่ามันมีสาเหตุมาอย่างไรมันถึงทุกข์นี่มันเป็นเรื่องของมรรคแล้วได้แก่ปัญญาพิจารณาให้ควรแล้วอ๋อมันทุกข์เพราะความัญญาอารมณ์แบบนั้นแบบนั้นชนิดนั้น มันมีความกังวลกับถึงนั้นถึงนั้นวันนี้มันถึงได้ก่อทุกขึ้นมานแล้วพิจงงารณาเรื่องอารมณ์ที่มันไปเกี่ยวกาะไปก่อขึ้นมานั้นให้เป็นที่เข้าใจแล้วมันก็ระงับดับลงไปด้วยอำนาจของปัญญาการดับลงไปนั้นท่านก็ให้คีว่านิโรธแน่นิโรธไม่ได้ไปทําหน้าที่อะไรแหละทัจริงเป็นอย่างนั้น แย้วทำที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กับข้างกุฏการนั่นอะไรมันผิดแตกกันนันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่กับทุกคนสมัยโน้นก็กิเลสประเภทเดียวกันนี่แหละความโลภความโกรธความหลงพระตัณหาอันเดียวกันและอยู่ในจิตใจของคนและสัตว์อันเดียวกันอีกวิธีแก้เราจะเอาแก้อย่างเอาอย่างไหนมาแก้ถ้าไม่เอาแบบที่เคยแก้ได้ดังพระพุทธเจ้าทรงแก้มาแล้วมาแก่อย่างอื่นมันไม่ได้ ไม่มีใครที่จะรู้และประกาศศาสนาศาสนาธรรมให้เหมาะสมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอันใดที่ควรที่จะับตัดตอนพระพุทธเจ้าตัดทอนหรือตัดตอนออกไปโดยลันดับอันดับ,ดบอันไหนที่ควรจะคงไว้ให้คงเส้นคงวาเพราะเป็นความเหมาะสมแล้วกวับพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฉลาดเป็นจอมป่าก็ต้องทาอย่างนั้นเราจะไปดัดแปลงแก้ไข เป็นทางลัดทางนั้นทางนี้อย่างหาอุบายพูดกันยุ่งๆเยอะๆวุ่นวายแบบนั้นอนะ่ะมันป็นล้วนแล้วต่้งแต่มันเป็นการประกาศความโง่ของตัวเองให้เด่นขึ้นเท่านั้นสมาธิไม่จําเป็นเดินปัญญาเลยนั่นอันนี้ก็งนี้ปัญญาคือว่าสมาธิมันคือล่าสมัยเอาปัญญาเลยฟาดมันลงไปเลยปัญญามก็สัญญานั่นแหละนะ ว่าเขาพูดเฉยๆพูดไม่ได้คำนึงถึงการปฏิบัติพูดไม่ได้พูดดยจากขึ้นมาจากความรู้พูดขึ้นมาจากสัญญาอารมณ์มันก็หลอกไปวันยั่งคําสอนคนอื่นก็สอนแบบหลอกโดยไม่มีเจตนาก็ตามมันก็หลอกอนั่นแหละมันไม่จริงท่าสอนอย่างไรเป็นความถูกต้องดีงามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ไม่งั้นก็ไม่เรียกว่าสวาดคาตธรรมการปฏิบัติจึง ควรปฏิบัติตามนั้นแล้วอยากเห็นกันทุกคนความพ้นทุกข์ความสุขอันสมบูรณ์แต่ที่มันเห็นไม่ได้มันรู้ไม่ได้ก็เพราะความทุกข์หรือสมุทัยมันกีดกั้นอยู่ภายใ,ในจิตใจในชาการและถาสถานที่หรือบุคคลอื่นใดทั้งหมดมาทำการกีดขวางทางเดินของเรา มันเป็นเรื่องของเราเองเป็นผู้กี่ขวางตัวเองด้วยความเข้าใจผิดคิดไปในแง่ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสอันเป็นสิ่งที่จะทําให้มืดมิดปิดตาหาทางเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องสังสมสติปัญญาให้เป็นความสว่างขึ้นมาแกา้ไขถากถางสิ่งที่ปิดบังทางที่มันรกรุงดังด้วยกิเลสนั้นออกด้วยมาก จิตใจก็สว่างสายขึ้นมาเองสว่าง,งที่ใจนี่แหละจะไปสว่างที่ไหนเราจะมองมาผลนิพพานหรือความถุขทุกข์ใดๆให้ข้ามไปจากกายกับใจอันนี้อันนี้เป็นภาชนะโดยแท้สําหรับรับสุขและทุกข์ทั้งทางกายและทางใจใกิเลสโดยเฉพาะก็อยู่ที่ใจกายเป็นเครื่องมือสำหรับแก้หรือเป็นเครื่องมือสำหรับส่งเสริมกิเลส ใจเป็นผู้บงการออกมาถ้าใจมีกิเลสเป็นหัวหน้ามันก็บงการมาทางกิเลสกลายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้นถ้าใจมีความเฉลียวฉลาดที่เรียกว่าเป็นธรรมใจเป็นธรรมใจก็มีช่องทางที่จะบงการออกมาในทางที่ถูกกายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้นนีก่กิเลสก็ข้นหมดไปหมดไปนี่ยหมดไปที่ไหนก็หมดไปจากที่ใจเนี่ย มันมีอยู่ที่นี่อย่ามองข้ามตัวเองอำนาจวาสนาเราสร้างอยู่ทุกวันสร้างอยู่ที่ตัวของเรานี่เราจะไปคิดว่าอำนาจวาสนาอยู่ทางโน้นทางนี้อยู่ทางใกล้ทางไกลเอื้อมไม่ถึงบ้างอะไรบ้างเป็นความเข้าใจผิดนิเรศมันได้วาสนามาจากไหนมันถึงสร้างได้มากมากแตกองเต็มหัวใจเราจนหาทางเดินไม่ได้ มันมีวาสนามาจากไหนก็ผู้สร้างกิเลสนั่นแหละคือใจกิเลสจึงเกิดขึ้นมาได้แล้วการแก่กิเลสจะไม่แก้ที่นี่จะไปหาวาสนาที่ไหนมาแกา้มันไม่ทันการแก้ตรงนี้น้ํายอกน้ําบ่งถอดถอนหัวน้ําออกมามันอยู่ที่ใจแก้ที่ตรงนี้ การปฏิบัติสอนไปที่อื่นไม่ถนัดเยนกรงกงเพราะการปฏิบัติก็เคยปฏิบัติปฏิบัติมาที่ตรงนี้หากว่ารู้มากร,รู้มากรู้น้อยก็รู้ที่ตรงนี้เอาสมมติว่าทิเลสมันจะสิ้นไปมันก็ไม่สิ้นไปที่ไหนสิ้นไปจากจุดที่มันเคยมีอยู่นั่นแหละจุดที่มันเคยมีอยู่คือที่ไหนก็คือที่ใจมื่อแก้ ถูกต้องมันก็หมดไปหมดไปหมดไป,หมดไปโดยสิ้นเชิงก็หมดที่ใจความบริสุทธิ์ก็ได้แต่ใจเท่านั้นไม่มีอะไรบริสุทธิ์ในโลกนี้ความประเสริฐก็คือใจเมื่อสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้สิ่งที่สกปรกโสมมติมันไม่มีรา,ราคาอะไรหมดไปแล้วสิ่งนั้นก็มีราคาขึ้นมาเหมือนอย่างทองคําเนี่ยตกลงไปจมมู่จมพูดก็เหมืมนอนกับของไม่มีคุณค่า แต่มาช้าล้างให้มันสะอาดแล้วมันก็มีคุณค่าขึ้นมาในตัวของมันเพราะสิ่งสกรปรกหาคุณค่าไม่ได้มันหมดไปแล้วถูกชำระเอาหมดเนี่ยกิเลสมันก็เป็นประเภทอย่างอย่างนั้นเหมือนกันจึงต้องแก้มันแก้ที่ใจไม่ถามถามาภาวนิพัาถ้าแก้ลงไปที่ตรงนี้สมาธิก็จะรู้ขึ้นมาคำว่าสมาธิเป็นชื่ออันหนึ่ง เหมือนอย่างสิ่งต่างๆที่มีชื่อมีนามโลกสมมุนิยมตั้งชื่อกันมาตั้งแต่นั้นแต่ไรตัวจริงของอันนั้นคืออะไรตัวจริงของสมาธิคืออะไรจะปรากฏขึ้นมาที่ใจแม้ไม่เคยเรียนก็รู้ความสงบเยือกเย็นมีอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่ไหนความสว่างสวัยของจิต แผลพาไปวัดสติปัญญาหาอาบายคิดค้นต่างๆเพื่อถอด้อนสิน่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากใจเดินลดับก็คือเรื่องของปัญญาก็เกิดขึ้นที่ใจเพราะความผิดขึ้นมาเป็นคนช่างคิดช่างอา่านช่างเทียบเทียงเหตุผลในแง่ต่างๆภายนอกภายในประสับประสานกันเมื่อได้สัตว์ได้ส่วนแล้วก็เข้าใจขึ้นมาหายสงสัยเป็นท่านเป็นตอนไปโดยลําดับสุดท้ายก็หายสงสัยไปได้โดย ตลอกทั่วถึงไม่มีอะไรเหลือเนี่ยการปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างนี้ที่ท่านอยู่ในป่าในเขาก็เพื่ออันนี้แหละเป็นความสะดวกต้องหาที่เช่นนั้นช่วยส่งเสริมเลยเมนุษย์เรามันชอบความสะดวกความสะดวกออกมาจากความขี้เกียจถ้าไปอยู่อย่างที่เช่นนั้นมันขี้เกียจไม่ได้นี่ความเจ็บคร่ามันหายหมด ยิ่งไปอยู่ในที่น่ากลัวเท่าไรยิ่งความเจ็บทารนเหมือนไม่เคยมีในหัวใจเลยมันมีแต่ความตั้งท่าตั้งทางตั้งท่าต่อสู้อยู่ตลอดเวลาจิตมันตั้งในเอง,งพอออกมาสู่สถานที่ธรรมดาแล้วความทีเจียไม่ทราบมาจากไหนรุมกันเต็มไปหมดหัวใจจะก,ก้าวเขาเดินเข้าไปสู่ทางยังกมลมก็เหมือนกับเท้าขาจะขาดไปนั่นแหละ เพราะความขี้เกียจมันมากมันหนักไปหมดร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเหมือนภูเขาทั้งลูกยกไม่ขึ้นนอนอกจากยกมันขึ้นบนหมอนพอขึ้นบนหมอนแล้วปับ๊บไม่ยอมลงคือกิเลสนเป็นอย่างนั้นถ้าทำแล้วไม่เป็นนั่งอยู่ที่ไหนก็เพลินเพลินแก้เพลินถอดเพลินถอเนถอเพลินต่อสู้กับสิ่งที่เป็นข้าศึกจะเอาให้รู้เอาให้เห็นเอาให้เข้าใจ อาจจะแก้ใหไไ้ได้ไม่ได้ไม่ถอยตายก็ตายจิตมืงหมายมั่นตั้นมือเข้าไปความเด็ดเดี่ยวอารถานนั้นเกิดขึ้นมาเองยิ่งได้เห็นผลปรา,ปรากฏขึ้นภนายในใจโดยลําดับลาดับด้วยแล้วก็ยิ่งทําให้เพิดเพลินไม่มีอะไรที่จะเพลินยิ่งกว่าทำไม่มีอะไรที่จะทําให้มีความสุขยิ่งกว่าทมท่านจึงเรียกว่าธรรมเป็นของระเสรดระเสดทั้งฝ่ายทำฝ่ายเหตุที เป็นเครื่องมือสาหรับแก้สิ่งสกปรกโสมมมหาคุณค่าไม่ได้ทั้งหลายถ้าเสิรดทั้งผลที่ปรากฏขึ้นมาจากการแก้ได้แล้วโดวยลําดับลาดับจนแก้ได้หมดโดยตลอดโทั่ถึงนั่นประเสริฐสุดคนเราดีอยู่ที่ใจดีอยู่ที่ความประพฤติมารยาทแต่พ่อช่างยิ่งดีอยู่ที่จิตเวลาสิ่งสกปรกโสมงเข้าไปปก กลุ่มหุ้มห่อก็เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเลยเห็นอันนั้นว่าดีเห็นอันนี้ว่าดีก็ยิ่งหลงโลกหลง,ลงสารหลงไปจนลืมเป็นลืมตายเพราะสิ่งเหล่านี้พาให้หลงสติปัญญาพาให้รู้พอรู้แล้วก็ย้อนตัวกลับเข้ามาเห็นภายต่อสิ่งอย่างนั้นเมื่อเห็นภายต่อกันก็มีท่าต่อสู้กันถ้าเห็นสิ่งนั้นเป็นตนกับตนกับสิ่งนั้นมันเป็นอันเดียวกันหาทางแก้ไม่ได้ เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นภัยเราก็มีทางที่จะแก้ยากลาบากก็ทนเอาแก้ได้แก้ได้เนี่ยเมื่อแก้จิตให้บริสุทธิ์แล้วนิพพานังพระััสุขขข k ไม่ต้องพูดรู้อยู่ประจักษ์ใจอยู่ไหนก็เป็นนิพพานอยู่นั่นแหละเราจะไปหานิพพานที่ไหนทำไมหาที่ใจบริสุทธิ์นี่ พอถึงนี้แล้วความอยากไปนนิพพานก็หายเองนิพพานู่ที่ไหนถึงต้องอยากเนี่ยอะไรเป็นนิพพานคาว่าน,นิพพานก็เป็นชื่ออันหนึ่งความจริงของนิพพานในแท้คืออะไรผู้นี้ก็รู้อยู่เห็นอยู่เป็นผู้ทรงอยู่แล้วทรงธรรมชาตินั้นอยู่แล้วก็จะไปถามว่าพระนิพพานที่ไหนความอยากความอยากมันก็เป็นความหิวโหอยอยู่แต่ถ้ากําลังดาเนินอยู่ความอยากนี้ก็เป็นมรณะ ไม่ใช่ความอยากจะจัดเป็นกิเลสเสมอไปความอยากที่เป็นกิเลสตัณหามันก็มีเป็นกรรมตัณหาเพราะวตัณหาวิปวะตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากเนี่ยทางว่าอยากไปนิพพานอยากพฤติปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยธรรมอย่างนี้ไม่ใช่ความอยากที่เป็นกิเลสแต่เป็นความอยากฝ่ายมากความอยากนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุให้สอสวปหาในทางที่ถูกต้องดีงามท่านจึงเรียกว่าเป็นมากแต่เมื่อ เข้าถึงที่แล้วก็ไม่ทราบจะอยากไปไหนอีกเช่นเรามาถึงวัดป่าบันตาดนี้แล้วแต่ก่อนก็อยากมาวัดป่าบันตาดเพราะยังไม่ถึงยังไม่ได้มาพอมาถึงที่นี้แล้วเราจะอยากที่ไหนอีกอยากไปวัดป่าบันตาดที่ไหนอีกเพราะนี้คือวัดป่าบันตาดอยู่แล้วนะเมื่อเข้าถึงตัวจริงแห่งคาว่านิพพานแล้วมันก็หาอยากเหมือนกันจะอยากไปไหนอยากก็ยังหลงอยู่ยังหิวอยู่ ความอยากนั้นเป็นสิ่งรบกวนใจสิ่งรบกวนใจนั่นแหละคือกิเลสประเภทหนึ่งมันยังแทรกอยู่เรียกว่ายังบกครองมันยังไม่สมบูรณ์เหมือนเรารับทานถ้ายังไม่อิ่มเต็มที่แล้วมันก็ยังต้องมีหิวมีโหยถ้าอิ่มเต็มที่แล้วไม่หิวไม่อยากจิตเมื่ออิ่มตัวเต็มที่แล้วก็ไม่อยากไม่หิวอยู่ไหนอยู่ได้ทางนั้นเลยเมันอนจะพูดเลยเรื่องกลับเรื่องกันตลอดการวางนั้นเลย าการปฏิบัติแม้จะไม่ได้อย่างนั่นก็าตามขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีแล้วเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นที่ววเราบำเพ็ญมาบำเพ็ญด้วยการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตามเป็นคุณธรรมเป็นความดีทั้งหมดเป็นเครื่องประดับส่งเสริมจิตใจให้มีความสุขความเจริญไปได้เดนดับเช่นเดียวกันหมดอันที่เรียกว่าความดีมีน้อยก็ดีมีมากก็ดี มีน้อยก็สุกมีมากก็สุกมีมากเป็นพี่ก็ปรมังสุขขงังเหีืยพระท่านไปอยู่ในป่าท่านท่านมุ่งอย่างนี้เราไปเห็นอย่างไปเห็นวันนี้ก่อนเราเป็นขวัญตาเราแล้วไปดูสถานที่ท่านอยู่เงียตรงนัน้บำเพ็ญความเพียรทั้งกลางวันกลางคืนนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างนั้น ดูตั้งแต่เรื่องใจไม่มีอะไรที่จะรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวไม่เข้าร่องเขารอยยิ่งกว่าจิตเร็วยิ่งกว่าลิงร้อยตัวซะอีกในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรที่จะเร็วยิ่งกว่าสติปัญญายิ่งต้องเอาสติปัญญาเข้าไปจับล,ล,ลิงตัวนี้ให้มันทันเหตุการณ์แล้วฆ่าลิงตัวนี้มันตาย แล้วอยู <t> <half> ่เป็นสุขโขสุขโขสุขโขวิเวโคสุทัสสะผู้มีธรรมเป็นเครื่องเนรุิาจิตใจแล้วย่อมมีความสุขอยู่ตลอดกาลอย่างมหากระบินพระมหากระบินท่านอุทานก็อยู่ที่ไหนก็สุขขั้งวัตตะสุขขั้งวัตตะตรงไหนก็เหมือนกันเมื่อเขาถึงสุขขั้งวัตตะแล้วก็อุทานอยู่ภายในจิตใจด้วยกันทั้งนั้นแหละเพราะไม่มีอะไรเหมือน ความสุขอ,อื่นที่เราเคยผ่านมาทางตาหูสมูกรินกา,ายใจเราเคยผ่านมามันไม่เหมือนอันนี้มันเหมือนความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมและความสุขที่เป็นจิตบริสุทธิ์มีเป็นความสุขแท้การแสดงครามเพลนไมเส่อมเยเป็นตรงนั้นนะ